หลังจากที่แก้ไข GPS นะคะ แก้ไขเสร็จเรียบร้อยเราสิมาลองเบิ่งว่ามันสิดังติ๊ดติ๊ดบ่หั้นนะ อ้าว ดังแล้วนะคะ ดังบัดนี้เราก็สิเอาใบขับขี่โลด ปล่อยให้มันดังจักเบิดเนาะ แต่ก่อน GPS ตัวนี้มันบ่ดังค่ะ สตาร์ทเครื่องปุ๊บมันบ่ดัง เราต้องรูดให้มันดังทิ้งไว้เลยค่ะ มันถึงสิขึ้นสัญญาณ อันนี้เพิ่นก็เลยมาแก้ไขให้ใหม่ โอเคเรียบร้อยค่ะ ใช้ได้แล้วบ่มีปัญหาแล้ว จัดไปค่ะ